ทันทีที่ทีมข่าวเข้ามาบริเวณซอยเจริญนคร 14 ต้องเจอกับสภาพสายไฟ สายเคเบิล หรือแม้แต่สายโทรศัพท์ ห้อยระโยงระยางติดกับรั้วบ้านของชาวบ้าน และยังมีต้นไม้พันเกี่ยวกับสายเหล่านั้นจนดูรกตา ยากต่อการจัดระเบียบ ภายในซอยมีลักษณะเป็นถนนแคบ แยกเป็นซอยย่อยอีกหลายซอย และยังเป็นที่ตั้งของบริษัทห้างร้าน รวมถึงบ้านเรือนของประชาชนที่ตั้งเรียงรายติดกันทำให้ถนนดูคับแคบลงไปถนัดตา
ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านลงพื้นที่ซอยเจริญนคร 14 เขตคลองสานกรุงเทพมหานคร ซอยแห่งนี้ประกอบด้วยหลายแยกด้วยกันนะคะคุณผู้ชม แต่ภาพที่ต้องเห็นชินตา นั่นก็คือปัญหาของสายไฟสายเคเบิลสายโทรศัพท์สารพัดสายห้อยระยงระยางเต็มไปหมดเลยนะคะทำให้คนที่เดินผ่านไปมาแถวนี้ สามารถเอื้อมมือแตะไปถึงสายเหล่านั้น นอกจากภาพที่เห็นนี้จะเป็นภาพที่ไม่น่ามองแล้ว ยังเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายได้ทุกเมื่อด้วยค่ะ
นายรัฐพลโพเวชกุล ชาวบ้านที่อาศัยภายในซอยเจริญนคร 14 ตรอกเจริญดีบอกว่า หากยังปล่อยให้เสาไฟฟ้าและสายต่างๆห้อยหย่อนลงมาในสภาพเช่นนี้ เกรงว่าอาจทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนน นอกจากนี้ก็มักจะเกิดอุบัติเหตุจากรถบรรทุกที่มีขนาดใหญ่แล่นผ่าน เพราะความสูงของตัวรถมักจะไปเกี่ยวกับสายไฟจนเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ค่อนข้างรกอะครับอันตรายเหมือนกันเวลาแบบรถคันใหญ่ๆเข้ามาอะไรเงี้ยครับ จะมีปัญหาแบบเหมือนไปเกี่ยวไปอะไรเงี้ยครับอยากให้เป็นระเบียบมากขึ้นกว่านี้ครับ คือตอนแรกถนนมันเตี้ยแบบตอนนี้เขาทำสูงขึ้น ทำให้แบบสายไฟกับพื้นนะครับมันดูใกล้กันมากขึ้นเลยครับก็ เวลาแบบมีรถใหญ่ๆเข้ามาอะไรเงี้ยครับ ก็น่าเป็นอันตรายอยู่เหมือนกัน
ก็กลัวมันเกาะเนาะ เขาขนของออกมาเวลาเขาใส่สูงๆอ่ะ ตรงนั้นอ่ะเขา มันกลัวมันเกาะรถอะค่ะมันหล่นใส่รถก็อยากให้มาเก็บออกที่มัน หย่อนลงมาค่ะ
ส่วนแม่ค้าในซอยอีกรายเล่าว่าเคยอยู่ในเหตุการณ์ฟ้าผ่าตรงเสาไฟฟ้า และตัวเองและเพื่อนอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดฟ้าผ่าด้วย จึงรู้สึกกลัวว่าจะเกิดอันตรายจนถึงทุกวันนี้
ระยงระยางอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะวันนั้น ฝนตก ฟ้าผ่าเลยค่ะก็อยากจะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบแบบ มาแบบรับผิดชอบช่วยดูแลหน่อยค่ะไม่ว่าจะเป็นองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็น องค์การโทรศัพท์หรือว่ากรมไฟฟ้าอยากให้ช่วยดูแลหน่อยเพราะว่า ดูตามสภาพแล้วมันก็น่ากลัวเวลาฝนตกอะไรเงี้ยมันก็น่ากลัวนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะยืนอยู่ตรงนี้เลยเสียดหลังเลยมันแบบมันอันตรายนะคะมันเสี่ยงมากเลยเสาไฟฟ้ามันก็หลายปีแล้วอ่ะ ถามว่ากลัวไหมก็กลัววันนั้นรถปูนมาทำถนนก็ชนตรงเนี้ยเกือบเซเลย ใช่ค่ะ น่ากลัวมาก
ความเสี่ยงที่ชาวบ้านและผู้สัญจรในพื้นที่ต้องแบกรับมานานหลายปีทำให้พวกเขาเข้าร้องเรียนต่อสื่อมวลชนและขอฝากความหวังไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันหาแนวทางจัดระเบียบสายไฟให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยและมีความปลอดภัยมากขึ้นเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดอันตรายต่อประชาชนในพื้นที่ด้วย สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพเรวดีแซ่ตันทีมข่าวทุกข์ชาวบ้าน รายงาน